พอตอนที่ไปมาเลเซียไปลงนามสันติภาพกับฮุนมาเนต ท่านไปเซ็น MOU แร่หายาก แรร์เอิร์ธ มาวันนี้ปฏิญญาสันติภาพถูกฉีก ท่านบอกไม่แคร์ภาษีทรัมป์ ใช่สิ ท่านไม่ใช่คนไปเจรจาไปต่อรองนี่ ถ้าจำกันได้เพื่อไทยไปเจรจาต่อรอง ถูกด่าเช้าเย็น จบที่ 36% ไทยล้าหลัง 40% ไทยล้าหลังแน่นอน ตามหลังเวียดนาม ยิ่งเวียดนามได้ 19% พรรคเพื่อไทยยิ่งโดนด่าหนักเข้าไปอีกว่าทำงานช้า สุดท้ายเขาเจรจาเดดไลน์จบไปที่ 19% สหรัฐอเมริกาประกาศใช้เก็บภาษีไทยที่ 19% นั่นคือสิ่งที่เขาใช้ความสามารถในการต่อรอง มาวันนี้ปฏิญญาที่ท่านไปลงไว้ถูกฉีก ท่านมาบอกว่าไม่สนใจภาษีทรัมป์ ขายให้อเมริกาไม่ได้ก็ไปขายที่อื่น ท่านไม่ได้เป็นคนไปเจรจา ท่านก็พูดได้ กว่าเขาจะจบที่ 19% ถ้าท่านแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ ท่านต้องลาออก หรือไม่ก็ยุบสภาไปเลือกตั้ง อย่าเอาสิ่งที่คนเขาทำไว้ประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นสิ่งต่อรอง ถ้าเราไม่ง้อภาษีทรัมป์ เราจะไปเจรจากับเขาทำไม 36% 40% เราก็เฉยสิ แล้วทำไมเราจะต้องอยากได้เท่าเวียดนาม ก็เพราะมันจำเป็น ถ้าท่านแก้ไขไม่ได้ ท่านก็ยุบสภาลาออก